สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาลองเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะครับ กับเกม Ghost Samkok นะครับ ก็จะเป็นเกมแนว Idle RPG สามก๊กนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการในสโตร์ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวดูซิว่ามีเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้าง ตอนนี้มี สามเซิร์ฟนะครับ อยุธยา เตียงอัน แล้วก็ปักเป่งนะครับ โอ้อยุธยาเลยเหรอ โอเค เซิร์ฟใหม่ก็จะเป็นปักเป่งนะครับ
頭の中をドシンと叩き起こす。
เสียงพากย์นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแล้วก็
君は一瞬にして果てしない闇に落ちた。
คำอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ
死体の支配者。
โอเค ตั้งชื่อ ยืนยันนะครับ รับรางวัลมาถึงได้ตัวเจ๋งเลยเหรอ โอ้ แล้วก็รับรางวัลต่อนะครับ โอ้โห ตัวเพียบเลยเหรอ เฮ้ย จริงอะ ทำไมโผล่มาตัวเพียบเลย
冒険を続けましょう。
ไป ลุยด่านนะครับจัดทีม
古屋を地に出すクエストをチャレンジしてみる。
โอ้โหตัวละครนี้เริ่มมาได้อย่างเยอะ เฮ้ย มันมีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยอ่ะ ใช่ไหม ตอนแรกนึกว่าเสียงญี่ปุ่นอย่างเดียว อ่า นี่ก็จะเป็นระบบการต่อสู้นะครับ จะเป็นแนว Idle นะ
冒険を続けましょう。
เปิดศึกต่อ
เสียงกระซิบบุปผา
เสียงพากย์จะมีบางส่วนที่เขาพากย์ไทยนะครับ บางส่วนก็จะเป็นพากย์ญี่ปุ่นอยู่นะ โอเค ได้รับตันกุ่นมาอีกหนึ่งคนใช่ไหม
ここをクリックして武将を強化して必要なレベルを上げたい武将のレベルを上げてください。もう一度。
อ่านี่จะเป็นระบบการ อัพพลังนะครับ อัพเลเวลให้อุ๋ยซีก่อน แล้วก็ใส่อุปกรณ์นะครับ
ここをクリックして武将に装備をメインストーリーに戻りましょう。
กลับไปที่เนื้อเรื่องหลักนะตัวเกมเล่นง่ายนะครับเพราะว่ามีคำอธิบายภาษาไทยหมดแล้วนะครับ
続けてステージを挑戦する。
อุ๋ยซีลงไปช่วยหน่อย
คมดาบจันทยาน
เสียงกระซิบบุปผา
แต่เสียงพากย์ไทยนี่จะออกแนวแบบซีรินิดนึงนะ <laughs> แบบซีรินิดนึงนะ
はすでにロック解除されをクリックして
โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าสุ่มกาชานะครับ
試してみましょう。
สุ่มหนึ่งตัวก่อน เอ้ย ลุงเลยเหรอ
มุ่งหน้ากล้าหาญไร้ผู้ยับยั้ง
ได้รับ จางซิงไฉนะ
メインストーリーに戻りましょう。新しい武将の威力を試してみましょう。
อ่ะ ใส่ตัวเข้าไปนะครับ กุนซือ ใส่กุนซือเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
คมดาบจันทยาน
เสียงกระซิบบุปผา
今はまず本拠地オフライン収益ボタンをここをクリックすると
อ่ะตรงนี้จะเป็นระบบการเก็บของแบบ
オフライン収益を受け取ることができます。
idle นะครับก็คือทิ้งไว้นานๆก็จะได้ของเยอะขึ้นนะ แล้วก็ต้องลุยด่านให้ถึงไกลๆนะ
ここをクリックすると
ของที่ได้จะเยอะตามนะครับ แล้วก็มีระบบเร่งความเร็วนะ
報知報酬の取得が加速されます。
เหมือนมันจะมีแบบเติมเงินเพิ่มนะครับ
ここをクリックして武将を強化して必要なレベルを上げたい武将をクリック。
เราได้ของมากกว่าปกติด้วย นะ ใส่จกยงเข้าไป
では、冒険を続けましょう。
จกยงมา
さあ、続けてチャレンジしましょう。
อ้าว ยังไม่ให้เราจัดจกยงลงเหรอ
คมดาบจันทยาน
อ๋อ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
เสียงกระซิบบุปผา
本所に戻ってください。任務が完了しました。任務が完了しました。
อ่ะเราสมัครขั้นสูงหมดแล้วต่อสู้ด่วนหมดแล้ว
任務が完了しました。任務が完了しました。次の未達成の任務に進みましょう。
ต่อไปก็ต้องลุยให้ถึงด่านหนึ่งขีดสิบนะครับ หลักๆนะ เริ่มต้นมาเนี่ย เราต้องเคลียร์ตามเนื้อเรื่องก่อนนะครับ อยากส่งตัวเพิ่มอ่ะ ตอนนี้ลงได้แค่สี่ใช่ไหม เอ้ย นี่ไง ลงได้ตัวหนึ่ง เอาเป็นตัวโล่ด้วย ตัวโล่ไว้หน้าได้ไหม ปาเปิดศึก เปิดศึก
คมดาบจันทยาน
ด้วยนามของ
เสียงกระซิบบุปผา
ตั้งโต๊ะขวางทาง โอ้ตรงนี้จะเป็นซีนเนื้อเรื่องนิดนึงนะ โอเค ลุยต่อนะครับ
คมดาบจันทยาน
ด้วยนามของ
เสียงกระซิบบุปผา
ผ่านไปอีกหนึ่งด่าน เป็นเนื้อเรื่องต่อ เดี๋ยวลุยไปถึงหนึ่งขีดสิบก่อน เผื่อมันมีตัวกาชาแจกเพิ่มนะครับ
คมดาบจันทยาน
จะได้มาส่งมาสุ่มกัน
ด้วยนามของ
เสียงกระซิบบุปผา
อีกนิดเดียว สองด่าน
คมดาบจันทยาน
อ่ะตรงนี้จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการบัฟนะครับบัฟทีมของเรานะ
ด้วยนามของ
แล้วก็การจัดแผนนะครับ
เสียงกระซิบบุปผา
นี่ อันนี้ก็จะเป็นระบบแพ้ทางชนะทางนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีเดียวกันนะ ก็จะได้บัฟเพิ่มขึ้นนะครับ บัฟเพิ่มพลังนะ อันนี้ก็ตามสไตล์ Idle อยู่แล้วนะ หนึ่งขีดสิบแล้ว ท้าดวล บอสจู่โจม
คมดาบจันทยาน
อากาศสุกระชาก
ดาบโค้งเพลิงร้อนแรง
โอ้ตีแรงมากไอ้ดาบโค้งเพลิงร้อนแรงเลยนี่ สู้ไหวไหมเนี่ยเรา
คมดาบจันทยาน
อากาศสุกระชาก
ไม่แน่ โอ้ชนะมาแบบฉิวเฉียด <laughs> ฉิวเฉียด เพราะว่ายังไม่ได้อัพเลเวลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ เดี๋ยวนะมันไปเติมเงินนะอันนี้นะครับเติมเงินแล้วก็ได้ ฮะขุนแผน <laughs> มาไง มาไงมีพรีวิวการต่อสู้ขุนแผนให้ดูด้วยนะ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขุนแผน เอาจริงดิ
กลยุทธ์ลับในถุงแพร
ขวานสโน
เซียนชี้
วยั่วส
โอ้
เทียบห่างถึงใจ
น่าจะโหดอยู่นะ
ลูกบอลเปลวไฟ พลังอานุภาพ ฟันสยบวิญญาณ
โอ้โหอย่างเท่เลย <laughs> มี มีให้ดูตัวอย่างด้วยนะขุนแผนนะครับโอ้โหขุนแผนมีดาบฟ้าฟื้น <laughs> ดาบผ่าฟื้นหรือเปล่า อ่าโอเค กลับไปที่หน้าหลักก่อนเดี๋ยวขอดูซิว่า มันมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างตรงนี้เป็นล็อกอินแปดวันนะครับได้แม่ทัพเล่าปี่วันที่สองเนอะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่วันที่สองอีกแค่สิบชั่วโมงได้เล่าปี่ใช่ไหมแล้วก็ ตัวนี้ได้ skin นะครับ skin แล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยได้จูล่งนะ โอเค เป้าหมายเจ็ดวันอันนี้จะเป็นพวก quest เจ็ดวันนะครับ มีแพ็คโบนัสด้วย quest เจ็ดวันถ้าครบนี่จะได้ของรางวัลนะครับน่าจะเป็นตัวนี้ โจโฉนะครับอ่าได้โจโฉนะ ผมกำลังพยายามหาอันนี้อยู่จดหมาย อันนี้เป็นโหลดรับของรับโหลดแล้วก็รับมา จดหมายของรางวัลอ่านี่ไงเจอแล้วนะครับดูซิว่า มีอะไรแจกบ้างเอ้ยเหมือนจะมีตั๋วใช่ไหมแล้วสมัครขั้นสูงเอ้ยได้มาตั้งสี่สิบเลยเหรอ เยอะอยู่นะแล้วก็มีกล่องของขวัญนักผจญภัยมือใหม่นะครับตัวนี้กดใช้ได้เหรอ status พิเศษวิกฤตวันสิ้นโลก skin นะ skin ของจูล่งนะครับ แล้วก็อันนี้คือ แพ็คนะครับเลือกรับแม่ทัพได้ก็เลือกโจโฉหรือว่าเลือกเป็นลี่ลิงคีนะครับลูกสาวลิโป้นะ เออ นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปสุ่มกาชากันดีกว่านะครับ กลับไปที่เมืองหลักนะแล้วก็เลือกรับสมัครนะครับเมื่อกี้เราได้ตั๋วกาชามาโอ้ยังยังสุ่มไม่ได้เหรอเอ้ยสุ่มได้ดีนี่ไง ดูซิว่า เราได้ตั๋วของอะไรมาเมื่อกี้ สองร้อยห้าสิบ โหยังเยอะเลยเนี่ยใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ <laughs> ที่เราได้มานี่คือขนาดนี้เลยเหรอ จริงว่า นี่ไงตั๋วยังเยอะเลยนะครับแจกมาเพียบมาก โอ้ตัวละครนี่เพียบนี่
แค่คำนับและลุกไม่ได้ลำบากอะไร
อีเจียอุยซี
หายง
สุ่มอีกนะครับโหตัวนี้แบบแจกมาอย่างเยอะก็สุ่มรัวๆไปเลย
เงินทองเป็นของนอกกาย
แมท
ซัวเอี่ยมซีหลงซีหลง โอ้ตัวนี้น่าจะเก่งนะเนี่ยโซเอี่ยมกับซีหลงนะครับอ่ะสุ่มต่อ
ข้าต้องศึกษาให้ดีดี
เสี่ยวเกี้ยวนะ เสี่ยวเกี้ยวเป็นน้องแว่นนะ
ชีวิตทรัพย์สินถูก
เตียวเจนะครับโจผี
ผมจะไม่ชอบ
นะแต่ว่าตัวที่ได้มามันมันต้องมาอัพดาวต่อนะครับน่าจะต้องอัพดาวเยอะอยู่อ่ะโอเคก็คลิปนี้นะครับพามาลองคร่าวๆนะเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ Ghost Samkok นะหากใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ไทยเลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ